ก็ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า นะครับ
I'm the realest one that's repping, oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping, oh my God, my whole life, my
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูอีกหนึ่งไอเทมที่ร้านที่ทางร้านทำนะครับ อันนี้จะเป็นท่อหม้อน้ำ sonic หัวเดิมและหัว ซี บี นะครับ อันนี้เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่เป่านะครับ เป่าเป็นสีไทเทนะครับ ถ้าอันนี้เป็นหัว ซี บี อาร์ นะครับ หัว ซี บี อาร์ จะมีอะไรบ้าง ก็มีชิ้นนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็คู่กับชิ้นนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ก็คือเป็นสามแท่งอันนี้นะครับ รถคันหนึ่งจะใช้อยู่ประมาณสามชิ้นนะครับ นะครับ มันยังร้อนๆอยู่เลย นี่นะครับ ก็ถ้าใครใช้หัว ซี บี เนี่ย มันจะเป็นตัวยาวตรงนี้นะครับ ถ้าใช้หัวเดิมจะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้กับตัวนี้ของจะเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้กับตัวนี้ ไอ้ตรงนี้อยู่ฝั่งคลัตช์นะครับ ไอ้ตรงนี้อยู่ใต้เครื่อง ส่วนที่อยู่ด้านบนที่ต่างกันก็คือตัวนี้ นี่นะครับ กับตัวนี้ อันนี้เป็นท่อน้ำสแตนเลสแท้ สามศูนย์สี่ เอ นะครับ แล้วก็เป่าสีไทเทเนียมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูใกล้ๆ อันนี้งานชิ้นนี้จะอยู่ด้านใต้นะครับ นี่นะครับ ส่วนลูกค้าจะไปใส่สามารถใช้ท่อยางเดิมตัดแล้วก็สวมตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้จะมี อ่าเดือยอยู่ไม่ให้สายมันลื่นนะครับ หรือว่าถ้ามีสายแต่งพวกสายสีฟ้าหม้อน้ำเนี่ย ก็สามารถเสียบตรงนี้แล้วเสียบอันเดิมได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า แล้วก็มา อันนี้ก็เหมือนกัน ใช้สายเดิมหรือถ้ามีของแต่งก็สามารถใช้ได้เลย เสียบนี่เอานะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ทางร้านผลิตนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า นะครับ หรือเพจจะอยู่ใต้คลิปนะครับ อ่า ก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ